น้ำ กินน้ำ
คุณเด้ ต้องสวยก่อน ก่อนสิกินก็ต้อง สวย
เฮ้ย
นิดนึง
อร่อย
<laughs> ผู้ใดโทรมา
แม่ ฮัลโหลครับ อ๋อเออเดี๋ยวเออเดี๋ยวถ่ายคลิปครับ ครับครับ เออหันละหันละ ครับครับครับ
อิหยัง
แม่โทรมาบอกให้คนเข้า คนเข้า
มาเริ่มใหม่
สวัสดีครับ
สวัสดีจ้าสวัสดีกันอย่างเป็นทางการนะจ๊ะเนาะ
ครับผมวันนี้ก็มาในเมนูลาบทอดนะครับเนาะลาบทอด
ลาบหมูทอดนะคะแซ่บๆกันเด้อพี่น้องเป็นลาบหมูอีสานเอามาทอดกรอบ วิธีทำกะอยู่หน้าคลิปแล้วเรียบร้อยถ้าผู้ใดอยากรู้วิธีทำเพิ่มเติมกะเมนมาถามได้เด้อจ้าเดี๋ยวพ่อครัวเพิ่นจะ ไปเมนบอกวิธีทำใครอยากรู้เนาะเพราะว่าบ่ได้ลงไว้เนาะจ้าเนาะถ้าผู้ใดอยากรู้สนใจเป็นพิเศษก็ทักมาถามได้เลย
ครับผม เคล็ดลับความอร่อยก็คือกินตอนมันร้อนๆนะครับตอนอุ่นๆนะครับเนาะมันจะล้ำนะครับ
นะ
โอเคลุย อยากกินข้าว
ข้าวเที่ยงอีกแล้วเนาะมื้อนี้
อืม
กินกับข้าวเหนียวร้อนๆเนาะจ้า แต่ว่ากะมื้อนี้กะข้าวเหนียวธรรมดาล่ะบ่แม่นข้าวเหนียวร้อนดอก
อืม
<laughs> เพราะว่ามันเที่ยงแล้ว เนี่ย
วันนี้ลูกบ่าวมาไทยซุย
ลูกชายบ่ได้เข้ากล้องมื้อนี้มีคนมาเอาซอย ผักเครื่องเคียงก็จะมีนี่เด้อจ้าหมักแตงเนาะหมักแตงอ่อนอ่อนอยู่ หมักแตงมะเขือ มะเขือลายมะเขือเปราะบ่มันเป็นหยัง
เสือเปาะ
หมักถั่วเนาะจ้าถั่วฝักยาวแล้วก็โหระพาเนาะจ้าหรือว่ากินกับผักอย่างอื่นก็ได้ผู้ใดมักกินผักหยังก็ จัดได้เลยเต็มที่
นะครับพริกทอดนะครับเนาะ
มันไม่ไปทอดเนาะบ่ได้เอาจานมาเฮียงเนาะ บ่ได้เอาจานมาวาง
อืม
กับใบมะกรูดทอดกรอบก็จะแซ่บ ทอดกระเทียมใช้น้ำก็ได้ หอมแดงกระเทียม ใบมะกรูดน้ำพริกทอดกินได้นะจ๊ะ มันก็จะแซ่บและอรรถรส ขาดไปได้เลยคือใบมะกรูดทอดกับพริกทอด มันเข้ากัน
อืม
กินกับผักนั่นก็เป็นตาแซ่บเด้
อืม
บ้านนู้นเอิ้นผักอีเลิศไหม ใบชะพูนะไหม
อืม อร่อย <coughs> ครั้งแรกเตือแรกเนี่ย
แซ่บอีหลีอันนี้บ่ได้ ตัวน่ะ
ลำ อืม
ชิ้นเล็กชิ้นน้อยแล้วแต่เลยจ้ะพอดีคำไผคำมัน อยากได้ใหญ่กับปั้นใหญ่ๆ การพริกใส่ค่อนข้างเผ็ด
หั่นบางเจ้าเขาก็ <coughs> จะแยกเป็นแผ่นนะครับเนาะเป็นแผ่น
เดี๋ยวขอไปเอาจานก่อน
<laughs> นี่ครับ <coughs> หอมด้วนตั้งเหนือห้องหอมด้วนนะครับเนาะ ใบสะระแหน่ครับ
มันกินอีหยังมันก็สิบ่เข้าไปหมดคำเนาะอย่างบักพริกจั่งซี้มันกินได้บ่หมด มันเผ็ด ต้องมีจานมาห่อ
<laughs> เผ็ดอ่ะ
สีก็จะประมาณนี้จ้ะ ก็จะออกสีเข้มๆแหน่แต่แซ่บเด้อนี่ โรยหน้าด้วยสะระแหน่ เบิ่ง นี่จ้ะ
เอ้ย
เมนูนี้กินกับข้าวเจ้าก็แซ่บอยู่
อืม จริงๆมันเหมาะเป็นกับแก้มมากกว่า
<laughs> แม่น
<laughs>
กับข้าวก็แซ่บกับแกล้มก็ดี อืม
แล้วก็น่ากินครับ บางคนมันลาบเหลือมันเนาะ มันเหลือ ลาบนี่ถ้ามันข้ามคืนแล้วมันจะบ่ล้ำลาบดิบนะ
อืม
ถ้ามันเหลือปุ๊บเราไม่ทอดก็ได้ ด้วยการที่ว่า เราเอาแป้งโกกี้หรือว่าแป้งทอดกรอบเนี่ยผสมลงไปแล้วก็คนๆๆเราเอามาทอดนะครับเนาะ
แม่น ถ้าลาบเหลือเนาะจ้ะผู้ใดกินลาบเหลือก็เอามาทอดได้ มันก็จะเป็นของใหม่ขึ้นมาเลย
อืม
จ้ะ พริกเผ็ด อืม
บะแตงนุ่มดีครับ อืม ครบไปสองหน่วยได้เพชรใบเพชรบอด
อืม
ช่วงนี้ก็เป็นช่วงเกี่ยวข้าวนะ
แม่น ช่วงนี้คนกำลังเกี่ยวข้าว
ได้กินข้าวใหม่นะครับช่วงนี้ <laughs>
เอาภาพบรรยากาศป่าเขางามๆให้เบิ่ง
อืม
อยู่เกาหลียังพากันเฮ็ดกับข้าวกินดีเสียดายตอนอยู่เกาหลีบ่ได้เฮ็ดคลิป คิดบ่พ้อ
อืม แม่นครับเนาะ วัตถุดิบหาง่ายพร้อม แล้วก่อนสองคน <coughs> ไปมาดหมู เถ้าแก่มาดหมู อัน แมลงมาเปิ้นจะแถมเป็นไส้เป็นหยังเอาให้เรามากินนะครับเนาะเอาให้มันได้เนี่ย
ใส่ตับ 30 กีบ ผ้าขี้ริ้วเนาะ
อืม
วัตถุดิบหาง่ายนี่หมายถึงว่าพวกเนื้อพวกผักสดนี่บ้านเขานี่ผักสดเนื้อถูก แต่ว่าแบบของไทยก็จะมีรถไทยเนาะ มีรถไทย มา เป็นนัด แล้วแต่หม้องบางหม้องก็มา อาทิตย์ละ 2-3 มื้อ แล้วแต่ ของบ้านเขานี่สด สดดี อากาศมันบ่ร้อนพร้อมล่ะมันบ่ค่อยเหี่ยว
อืม
เนื้อหมูเนื้องัวแบบสด แต่ว่าเขาบ่นิยมกินเลือดกันเนาะ
อืม จะมีเลือดขาย
พวก30กีบผ้าขี้ริ้วบ้านเขานี่เขาก็จะบ่กัดสีคือบ้านเราเดะแต่ว่าเขาจะเฮ็ดให้มันสะอาด เขาจะ บ่รู้ว่าเขาเฮ็ดจั่งใดล่ะแต่ว่ามันแบบสะอาดอะ เขาจะล้างอย่างดี
เริ่มอิ่มละ
อืม อิ่มแล้วล่ะ <laughs>
ผักมันสด อืม ใครมีเมนูแนะนำก็แนะนำกันเข้ามาได้นะครับเนาะ ว่างผมก็จะทำให้ดูนะครับคอมเมนต์เข้ามาได้เนาะ
เผ็ด โอ้เผ็ดพริกแสบปาก
<laughs>
แสบลิ้น
พริกจินดา อืม
จะพยายามสรรหาเมนูแปลกๆใหม่ๆมา แก้ อาการเบื่ออาหาร
กินเน้นแบบ ทำง่ายนะครับเนาะเมนูอาหาร
<laughs> ทำง่ายคนเฮ็ดบ่เป็นก็เฮ็ดกินได้จั่งซี้ บ่เคยเฮ็ดกับข้าวเลยเฮ็ดกับข้าวบ่แซ่บจั่งซี้ก็จะมีเมนูที่แบบว่า มีแบบเครื่องปรุงสำเร็จจั่งซี้มาเฮ็ดง่ายง่าย ให้กินเองได้อยู่บ้าน
หมูนี่ก็เป็นหมูบดนะครับเนาะหมูบดตามแบบ ตามร้านตามอย่าง ตามโลตัสก็มีขายครับเนาะหมูบด
แต่ว่าสับเองก็ได้อรรถรสอีกแบบหนึ่งเนาะ
ได้นะครับเนาะ อันนี้มันเน้นการแบบ ความง่ายครับเนาะเราก็ซื้อหมูบดมาเนี่ยเลย
แม่นสไตล์ช่องเราแบบเฮ็ดแบบง่ายง่ายบ่ยุ่งยาก
ง่ายไม่ต้องยุ่งยากนะ
วัตถุดิบที่มี เฮ็ดเฮ็ดไป
อิ่มนะ จุกจอรอ
เฮ้ย เอาจักก้อนหนึ่ง เมนูหน้าเฮ็ดหยัง
เมนูหน้าน่าจะเป็น <coughs> เมนูแบบกุ้งอบวุ้นเส้นนะครับเนาะ ง่ายๆนะครับเดี๋ยวผมจะมาทำให้ดู
รอติดตามด้วยจ้ะ
ครับ
เฮ็ดบ่เป็นกะเฮ็ดได้
ง่ายนิดเดียว
บ่เคยเฮ็ดกะเฮ็ดได้เพราะว่าเฮาก็บ่เคยเฮ็ดคือกัน <laughs>
<laughs> แต่
เพราะว่าเฮาก็บ่เคยเฮ็ดคือกัน
ครับอันว่าจะยะแหนมนะครับเนาะแหนมแดดเดียวนะครับเนาะเป็นแหนมซี่โครงหมู เดี๋ยวไปซ่อซื้อซี่โครงก่อน นะครับเนาะ
อย่าเพิ่งบอกอย่าเพิ่งบอกหลายรายการ
<laughs>
<laughs> บอกทีละรายการเราติดตามกันเนาะ
ครับ ก็รอดูกันนะครับเนาะ ก็ช่วยสนับสนุนกันด้วยนะครับมากดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยนะครับเนาะในช่อง YouTube นะครับ มิ้วกะเติ๊ก Channel นะครับเนาะ
เออบ่
ที่จริง แต่ก่อนนี้ทำคลิปทำมาแล้วนะครับแต่ว่าหยุดไปพักหนึ่งนะครับเนาะเพราะว่าติดเลี้ยงลูกนะครับเนาะมันก็ ยากหลายอย่างครับแต่ว่าช่วงนี้ลูกไงเริ่ม นั่งได้เริ่มการได้ก็เขาก็โอเคก็ปล่อยได้ครับเนาะก็เลยมาเริ่มทำใหม่แหมรอบนะครับ แต่ก่อนจะเป็นช่วงหาเฮ็ดกินนะครับเนาะ แต่ที่เป็นช่วงใหม่ละเป็นแบบ มากินข้าวนะครับเนาะ
เพราะว่าหาเห็ดกินเราต้องออกไป หายังหาเห็ดหาหน่อไม้เห็ดผักอิหยังซี้มันบ่ค่อยมีเวลาเนาะจ้ะเพราะว่ามันต้องอยู่กับลูกตลอด
ครับ
เราก็เลยเฮ็ดอิหยังที่เราแบบ สามารถอยู่กับลูกไปนำแล้วก็เฮ็ดคลิปไปนำได้สำหรับ ความแบบมันยุ่งยากเนาะ
ครับ
จ้ะเพราะว่าลูกยังน้อยลูกยังน้อยอยู่
เขา ก็เปลี่ยนไปตามสถานการณ์นะครับเนาะ
บ่มีคนเลี้ยงให้ <laughs>
โอเคนะครับอิ่มเหลียง
อิ่มละโอเคจ้ะมื้อนี้เป็นเมนูที่เด็ดแล้วก็แซ่บมากอีกเมนูหนึ่งเนาะจ้ะ
<coughs> ครับผมขอฝากกันด้วยนะครับสำหรับช่องมิ้วกะเติ๊ก Channel นะครับเนาะโอเคนะครับ คลิปหน้าจะเป็นอย่างนั้นก็รอติดตามกันชมกันได้นะครับเนาะสำหรับวันนี้ก็ขอลากันไปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีคร
สวัสัดีค่ะบ๊ายบาย
บบ๊ายบาย